สวัสดีครับทุกท่านวันนี้พบกับผม crazykornoni นะครับอยู่กับเกมซ่านะครับผม มันเป็นเกมแนว น่าจะ RPG เนาะแนวเส้นๆอย่างเงี้ย นะฮะก็มาลองเล่นกันดูนี่ ฝั่งนี้ก็แบบเดินเนาะ ฝั่งนี้เดินนะครับผมฝั่งนี้ก็โจมตี เนี่ย กระโดดไหมนี่กระโดดก็กดขึ้น ชับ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  ประมาณนี้ เดี๋ยวต่อมาแล้ว หมดหมด หมดดิหมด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  มี skill อะไรไหมเนี่ย หมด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  มาดูพวกเกมแนวนี้มันเป็นยังไง เรียบร้อย ประมาณนี้ สวัสดีครับ แล้วก็ ไม่รู้ ยังไงนะบอก หมดหมด ยัดดอก ยัดดอก นี่เหมือนกันฝึกอยู่นะ เฮ้ย เหมือนกังฟูยี่ก้างอ่ะผมจัง อะไร ร้อนเหรอร้อนจัด หมดหมดคิดใน เฮ้ย บุ้ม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 อะไร นี่ภาพสโลว์ก็มานะครับผม ประมาณนี้นะฮะ โอเค นี่คืออะไร นี่มันเป็นท่าเลยนะเนี่ยนะเขาสอนเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ คือมีท่าของเขาไหนนะเฮ้ยท่าอะไรวะ กดฝั่งนี้ เขาลอย <laughs> อะไรประมาณนี้ เขาลอยโอ้โห เขาลอยได้มา สไลด์ได้ไหม หัว ถูๆอย่างเดียวครับจริงๆแล้วไม่มีอะไร เรียบร้อย Advice ชึบ ชึบ ชึบชึบ ชึบชึบ อ๋อเหมือนถ้าเตะถ้าไปโจมตีฝั่งไหนก็ให้กดฝั่งนี้นะถ้าโจมตีฝั่งนี้กดฝั่งนี้ ชึบชึบ ประมาณนี้ โชว์เคนด้วย โชว์ลูกขึ้น ไหนวะ กด ดิ มาไม่สายเอามา โอ้ลูก เข้าร้อยเข้าร้อยเข้าร้อยไปก่อนเข้าร้อยเข้าร้อย นี่ไง ประมาณนี้ โอเคครับผมก็ แน่นอนก็เกมแบบนี้ก็ประมาณนี้แหละ ดูครับ อัปเดตครับ ครับกดไม่ติด กดไม่เป็นด้วย งงไปหมดละ โอ้โห ชึบชึบโหด ชึบชึบ เรียบร้อย โหด นี่แค่2 เรียนแล้วเนี่ย โอ้ยมีท่าด้วย ทืบลงพื้น กระทืบลงพื้นนี่ โอเค งงไปหมด มาประมาณนี้ ดีเหมือนกันนะมามีท่าอะไรมาอีก ขอมาบวกบวก มา ตัวใหญ่มาแล้วทุกท่าน ตัวใหญ่มาแล้ว โชว์ลุกขึ้น ไปไหนลูก โอ้ยไปนะ วิ่งแล้ววิ่งตาม หวด กระทืบ โจรเคน งอเลย โอเคครับผมเราๆนี้แล้วกัน โอเคนะ ก็ประมาณนี้แหละ นะครับ ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับผมนะโอเคไปแล้วฝากเรื่องนี้ก่อน